ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เจอกันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 28 เดือนพฤษภาคม 2565 ครับ ช่วง สายๆครับใกล้ๆเที่ยงแดดร้อนครับ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ทำการบูรณะ ทำความสะอาด สวนหย่อมที่หน้าบ้านครับ เสร็จไปเรียบร้อย ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาส ขยับขยายครับ ยักย้ายส่ายสะโพกครับ เดินเข้ามาในสวนหลังบ้านครับ มาทำความสะอาดให้ บ่อน้ำเล็กๆครับ เป็นบ่อพลาสติกที่ผม ทำไว้นานแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูแลมันนานเหมือนกันครับ ปล่อยไว้จน หญ้าขึ้นรกดูแล้ว ไม่น่ามองวันนี้ก็เลยถือโอกาสครับ มาทำความสะอาดสักหน่อยครับ นี่คือบ่อน้ำเล็กๆที่ผมทำไว้นานแล้วครับ ก็ปล่อยไว้ให้รกจน หญ้าท่วมครับ วันนี้ก็ได้โอกาสดีครับ มี เวลาว่างช่วงที่กักตัวโควิดครับ ได้มา ทำความสะอาด ก็จะทำไปวันละนิดละหน่อยครับ เพราะว่าทำเยอะไม่ได้ เพราะว่ามันเหนื่อยได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ไม่โหมตัวเองมาก ถนอมร่างกายไว้ก่อนครับ เพื่อที่จะเก็บแรงเอาไว้ไป ทำงานครับ <laughs> ไม่งั้นก็จะ ร่างกายทรุดโทรมเดี๋ยวก็จะแย่ไปใหญ่ครับ ข้อเสียของการทำสวนก็คือถ้าเราไม่มีเวลาดูแลมันก็จะ รกแล้วก็ดูไม่สวยงามเหมือนตอนแรกๆที่เราได้ทำไว้ครับ ก็เหมือนกับบ่อผมบ่อนี้ครับ ตอนที่ทำไว้แรกๆก็สวยงามมากครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสะอาดตาดูสะอาดสะอ้านครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผลอครับ ไม่ได้มาดูแลมันสม่ำเสมอมันก็จะ รกครับ แล้วก็ <laughs> ดูแล้วก็ไม่สวยงามเหมือนที่เราคิด เพราะฉะนั้นพอมีเวลาก็เลยต้องรีบมาทำครับ พอทำแล้วก็รู้สึกว่า ดูสวยงาม สะอาดตาขึ้นเยอะ น่าให้เข้ามานั่งดูนั่งชมกว่าแต่ก่อนเยอะครับ ส่วนที่เป็นตอตรงนี้ก็คือ ต้นมะเฟืองที่ผมขุดล้อมไว้นานนะครับ ก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ครับ วางไว้ตรงแถวใกล้ๆบ่อน้ำเล็กๆนี่แหละครับ ก็ไม่ได้ขุดหลุมอะไรก็แค่ตั้งไว้แล้วก็ หาไม้มาตีเป็นกรอบแล้วก็เอาดิน เอาอะไรมาใส่ครับ <laughs> ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะ รอดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ก็แค่ว่าไม่มีที่จะวางครับ ก็เลย จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเอามาทิ้งๆไว้ ถ้าเกิดว่ามันรอด แตกยอดขึ้นมาก็คงต้องฮากันครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มันอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ